รูปทรงบ้านแนวลึกหรือแนวกว้างแบบไหนถูกหลักฮวงจุ้ยกว่ากันหนึ่งนาทีชีวิตดีขึ้นสำหรับรูปทรงของบ้านนะคะ มีความสำคัญในการจัดฮวงจุ้ยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่นะคะแนะนำนะคะรูปทรงบ้านที่ถูกหลักฮวงจุ้ยเต็มร้อยนะคะก็คือรูปทรงบ้านแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวลึกนะคะ ถึงจะเป็นรูปทรงบ้านที่ตอบโจทย์และถูกหลักฮวงจุ้ยเต็มร้อยเพราะจะทำให้กระแสชี่นะคะหรือกระแสลมกระแสซับนะไหลจากหน้าบ้านนะคะพัดผ่านไปจนถึงประตูหลังบ้านได้อย่างคล่องตัวนะเพราะฉะนั้นรูปทรงแนวลึกนะคะย่อมดีกว่ารูปทรงแนวกว้างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะสร้างบ้านนะคะในอนาคตแนะนำว่าให้เลือกบ้านนะคะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวลึกจะเป็นรูปทรงที่ถูกหลักฮวงจุ้ยเต็มร้อยส่งเสริมเรื่องการเงินได้อย่างเต็มที่เป็นรูปทรงที่ดีที่สุดในทางฮวงจุ้ยค่ะ